สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มซ่องป้าเมาสบายดียามสวยๆเนาะ ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ คลิปนี้ป้าเมาจะนำเสนอพาเบิ่งพาชมป้าเมาสิคั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่วสิเตรียมแป้งปลาแปะ สุ่มปลาแปะเนาะที่หวานไปหามื้อนั้นแหละปลาจ่อม ไปหามื้อนั้นป้าเมาคั่นไว้แล้วก็ มักไว้ว่าซั่นซะมักไว้แล้วสิแปลงมื้อนี้ พอดีสาวจอยเขามาเนาะเขามาหาโทรหาว่านนี่อยากให้เขามาเอาปลา
เดินดิดเนาะ สวัสดีพี่น้อง
อยากให้เขามาเอาปลาผัดบ่มีผู้เผาเฮือนน่ะซั่น
แม่ฝากเพื่อน
แม่บ่อยู่
อยากไปเทียบบุญเลย
เขามาเอาปลาหักเฮ้ย
เดี๋ยว
ปลาน่ะอยู่น้ำสาวแพงเด้อ ตัวไปแหวเอาน้ำสาวแพง
เป็นทาภาษาจะไปสมัคร
ฮะ
ภาษาเป็นทาภาษาจะไปสมัคร
<laughs> เมื่อวานนี่นะ เมื่อวานนี่แบ่งกันบอกว่าให้สาวแพงนะเอาออกเมื่อให้ปลาดำแล้วก็ให้อันสาวจอย แล้วก็มีให้พี่น้องแหน่จุ่มมาแหละเนาะ
แม่
อัน
ถ้าหากา
เบิ่ง
ถ้ามันหน่อยก็แบ่งก็ได้แบบว่าหาก
บ่เฮาแหนะไว้แล้วเฮ้ย เฮาแหนะไว้ให้โตแล้ว
ถ้ามันหลายก็หายถ้ามันหน่อยก็บ่หาย ถ้ามันหลายก็
<laughs>
หายว่าถ้ามันหน่อยก็
อัน
บ่หายก็ยากว่ะ
แบบว่าเนาะทั้งเอื้อยทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นเบิ่งคลิปนี่เพิ่นก็ แบบว่าเห็นสาวจอยมาหาก็ดีมกดีใจเนาะเห็นมา คันมีหยังเนาะ มีของกินของหยังเพิ่นก็ ให้แบ่งกับ ให้แบ่งให้โตนำหั่นนะเฮ้ย เห็นโตมาเล่นอยู่น้ำเพื่อนปลาลี่ปะหยังหั่นนะ
แม่พี่น้อง ถ้าแบบว่า ถ้าของกินมันหลายเนาะสำแบ่งให้ก็ได้ถ้ามันหน่อยก็บ่แบ่งก็ได้ว่ะบ่เป็นหยัง
<laughs>
ให้ได้กินอยู่เนาะ
โดย
อืม
โดย
ถ้ามันอากาศบ่ให้ก็ได้ถ้ามันหน่อยถ้ามันหลายก็ให้ก็ได้ว่ะ
โดย เพิ่นว่า โดย ก็เพิ่นก็เว้าความสัตย์ซื่อเนาะ
แม่
คันมันน้อยก็บ่แบ่งเด้อเพิ่นว่า
ถ้ามันหน่อยก็บ่แบ่งถ้ามันหลายก็แบ่งก็ได้
ก็พอได้แบ่งอยู่หั่นแหละเฮ้ยแต่ว่าเองก็คันสิไปเว้าถึงว่าคันเว้าว่าน้อยมันก็บ่น้อยดอกมันก็หลาย มันก็หลายแต่คันสิไปเทียบใส่กับ คนในหมู่บ้านเฮามันก็แห่งก็หลายหั่นนะปลา30โลว่านี่
ปลา30 โลกรัม
ปลา30โล
ถ้า
อุดหนุนอัน
มันหลายก็แบ่งก็ได้ถ้ามันหน่อยก็บ่ให้ก็
อุดหนุนซื้อน้ำจานขีดบ้าน
ค่อยรับตามบ้าน
เอื้อยเพิ่นซื้อซอยจานขีดปลาตายบ้านนี่
เออ
ก็เลยเฮาก็ เลยแบ่งปันไป
เออ
แบ่งปันส่วน หมู่สู่พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ
ลืมกัน
แต่ว่า เอ็งก็ให้สลับพัดเปลี่ยนกัน สลับพัดเปลี่ยนกันไปคือโตนี่ก็ให้เนาะเอื้อยเพิ่นก็
แต่ว่า ช่องฟ้ากับบ่ดอกเฮ้ย
ฮะ
อยู่สองเท้ากินกับบ่ดอกว่าคงกินนะ
เอ อ <laughs> อยู่ซอก
มื้อก็ให้หมู
มันบ่เปลืองนะเฮ้ย
แม่บ่ไปได้
<coughs> ตัวไปใส่ตู้เย็นไว้
เมื่อว่าหมูกันย่างเฮ็ดมื้อกันย่างได้
เฮ็ดกันยัง
เออ
ตัวคือกินประหยัดแท้
เอาแต่ว่า
เฮ็ดกันยังมังโม่กันยัง
เออ
เออ
เอาแล้วมื้อกับบริกินแล้วมื้อกับคือได้ไปมาๆคือยังไงกัน
เฮ้ยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ตู้ผู้มีตู้เย็นมาเฮาจังบ่ได้ซื้อกับข้าว
เออแม่นะ
มันจังประหยัด
แต่หน้ามันน่ะก็ซื้อได้มือนี่
แม่นเวลามีผู้ใหญ่ให้ มีพี่น้องให้นี่ตู้ก็ใส่ตู้เย็นไว้กินกับแม่
อืม
มันจังบ่ได้ซื้อเงินแห่งบ่มีหม่องหา
แม่ มาทางทัก
เก็บไว้
ทางห้างกับบริหารเนาะ
น้ำใจเพิ่นเนาะเพิ่นอยากให้
แม่ เออรู้จัก
บ่แต่เพิ่นอัน
ใจลายเนาะ
แม่นคันเพิ่นให้มาเพิ่นก็บอกว่า อันแบ่งให้สาวจอยแหน่เด้อเพิ่นก็ว่าน้ำใจเพิ่นเนาะเพิ่นอยากให้ เฮาก็แบ่งให้ ก็อันเป็นอันน่ะเฮ้ยเป็นปานของแม่ละไม้เฮ้ยของเอื้อยละไม้
ละลายเด้อแม่นไม้
<laughs> มักโม่เฮ็ดก็แม่นเบิด <laughs>
เอาเป็นละลายเด้อ แม่นไม้เนาะ
ว้าวกระทองแน่บ่ทองแน่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอันนั้นมาเฮ้ยใหม่ละมั้ใส่ใส่อู้เอานี่ไว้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  เอาว่ามันฮ้อนนี่เอานี่ส่วนกันโลดโอ้ย ส่วนสองส่วนหมอส่วนสองส่วนมันสิความ โอ้ย ตาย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 
ไฟแห้งมันจัง
ไฟแห้งแล้วเองเอาถ่านใส่
มันพอ คือจำเลยได้นานนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยงานเข่า
ใช่มันพี่น้อง แน่วะ
ควนกับทีบกับแดน
มาแค่ ปักเลิกแน่วะ
โอ้ยเฮ้ยเจ้ามันสิใหม่โพดเลย
บอสหาตาม
บ่เนาะบ่
มันไหม
ผัดไปตำกะสิอันไหนอยู่
แม่มันกะสีงามเลยถ้ามันคามันสี
กล้องเวียงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายบางได้นี่ว้ายหานผ่าจับผัดจักไปทางใดโอ้ยจะเป็นป้าเมา
เดี๋ยวหาปากเห็นเนาะ พอดีพอดี
เออจอยมาซอยมาทำแม่
พอดีทันพอดี
เพิ่นเอาขกมาใส่ก็เฮ้ย
เช็ดปากเลอะเนาะ
อันพอบ้านเพิ่นประกาศ
สมุนบ่
สิเฮ็ดอันน่ะเด้เฮ้ย
ครับ
เฮ็ดเวียกอัน เฮ็ดอันน่ะเด้เฮ็ดศาลาเด้เฮ้ย
เออ คือนี่อ่ะสมบุญสมบุญเสร็จ
พี่เฮ้ยพี่ เฮ้ยมันจังบ่ได้
คือนี่อ่ะสมบุญเสร็จ
เออ ตำบ่หึงดอกอันน่ะสิใส่โลด
สร้างครับ
ตักใส่โคกเฮ้ยเฮ้ยด้ามเสียมโลดเฮ้ยมาใส่ผู้นางใหญ่ๆนะ
ใช่
ใหญ่ๆยาวๆเองกาดไว้นะโตกาดนะเด้อ
ว่า
บ่แม่นนั่นกาดขวางๆนะ
นี่นี่
แม่นอันนั้นแหละมาตำโลดเองมีแต่ใส่ตัวนั้นตำเกึกๆข้าวเดียว
ว่านั่นเนาะ
<laughs> ป้า เบิ่งเอาผ้ามาเสร็จก็เด้อเฮ้ยแป๊บนึง
เราก็มือปืนไปแล้วว่ะ
โอ
แถว้ หนูไม่ใช่ ให้ไปจอบร้านกับ เรา
โอ้ยสาวจอยว่าเพิ่นเข้ามามื้อนี้นะเพิ่นเข้ามาธุระแล้วก็ซองมาก็เลยมาเพราะว่า สิเอาปลาให้เพิ่น ป้าเมาโทรไปเมื่อวานนี่ เข้ามาในเด้อคันว่างว่าสิเอาปลาให้ แม่บ่อยู่ แม่บ่อยู่แล้ว
ยังมาครับอันนี้
<laughs> แล้วสิมามื้อนี้เฮ้ย
เออ
เออ
ของบุญ บุญแต่เมื่อวานนี่
บุญแต่เมื่อวานนี่
ไปแต่เมื่อวานนี่
บ้านได้ฮะ
มันได้ยุ่ง
อันนี้หนาสดๆได้นี่บ่ได้แต่งหยังได้นี่
มันแต่ง <coughs> ที่เราจ่อยแท้ซะ
ฮะ
ที่เราคือจ่อยแท้ซะ
<laughs> แบบว่าเคยแต่งหน้าบ่แต่งมันละน้อย
แต่ ต่างกัน
<laughs>
มันไม่ว่าอ้าวใจมันคือจ่อยแห้งเธอ หันมาจ่อยกับจ่อยจ่อยพี่น้องกับว่าหน้าตาเนี่ย มันก็พอคนกับเริ่มเฒ่าเนาะ ในทุกปีแล้วก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง
เบิ่งเพิ่นตำผลโคก <laughs> โคกปลาเมา
เจ้าคือจ่อยแท้ว่าซั่น โทรหานะบ่จะคิดห้ามบ่รับโทรศัพท์ซ้ำ
โอ้ยสัญญาณบ่ดีเด้อเฮ้ย
เออพอ
เออนี่เพิ่นยังไปอันเอาปลาอยู่ เอาปลามานี่ก็สิไปส่งปลาลูกค้าสั่งปลามื้อนี่
ไม่ใช่
คันบ่รอบบ่ายๆพู้
เออ
พอดีแหละแม่โตมาคันอยากมาเล่นน้ำลาวนะ
บ่ายเที่ยง
เออยามบ่ายๆแรงๆพุ่น
แม่น นี่บ่ายพอดี่
บายๆพุ่นแหละพอดีแม่มาก็มาได้ เพิ่นตำก็ขัวให้ป้าเมาขอบใจหลายๆเด้อสาวจอย ตำกันบ่ยากดอกเบิ่งดูสาก มันสิยากหยัง
หัว
<laughs> สากป้าเมา
ถ้ามันเย็นมันนั่นแหละนะ
แม่นเขาต้องตำตอนร้อนๆ
เออต้องฮ้อน
มื้อน่ะได้ปลามาเฮ็ดปลาแปะเนาะมื้อที่ว่าไปหาปลาอยู่ ป่ากินข้าวอยู่ป่า ป้าเมาก็มามักไว้บัดนี้มื้อนี้สิแปลงสิปรุง ปรุงแล้วก็บ่ได้กินได้ต้องข้ามคืนอีกเนาะ
อืม
เครื่องผสมก็สิมีข้าวคั่วแล้วก็มีพริกสด ตะไคร้ แล้วก็ มะเขือคืนเนาะ ส่วนผสม หรือแล้วอิงตามผู้มักบางคนก็ใส่กระเทียมนำใส่หัวผักบัวนำแล้วแต่ผู้มักเนาะ
เทียม เกลือ อืม บางคนก็
มันเป็นของดองคันสิเว้าแท้กันเนาะ ยังบ่ทันพอบ่เฮ้ย
ยัง ลองค่อยใส่มะเขือเนาะ มะเขือขึ้นเนาะ
แม่น มะเขือก็ยังให้อันอะไรใจดีไปอัน ไปเอามะเขือมาให้กับตะไคร้
แล้วแต่ผู้มักว่า
แม่น แล้วแต่ผู้มัก
เอาใส่มะเขือขึ้นแซ่บ
อย่าลืมไปแหว่เอาปลาได้เฮ้ย ไปแหว่นางแพง คันเห็ดก็ยังมีกินอยู่ก็บ่เอา
มีอยู่ ก็ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาโทรศัพท์ก็ แม่มองสัตว์หายว่ะ
เออ ฮะ เออ ขอบใจหลายๆ เด้อเฮ้ย เพิ่นตำข้าวคั่วให้แล้ว แล้วเพิ่นก็สิเมือ มื้อนี้อันเห็ดได้ 5 กิโลเนาะ ได้ 5 กิโล แจกไปแล้วอัน 10 กิโล แจกไปแล้ว 10 กิโลเนาะ ป้าเม้าอัน มันสิทยอยเอาแจกไปเรื่อยๆ แต่ป้าเม้าก็สิใส่ สิระบุชื่อไว้เนาะ แต่ละมื้อละมื้อ ระบุว่าชื่อเฮาเอาให้ไผแน่เนาะ เฮาจังสิจื่อหั้นนะ จังสิจำได้ แล้วก็มีจักกิโลแต่ละมื้อละมื้อเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทั้งเอื้อยละไม้ที่ว่าช่วยเหลือมาตลอด ขอให้บุญฮักษาเด้อเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเอื้อยก็ให้ราบรื่น และเจริญรุ่งเรือง ทั้งท่านผู้ใหญ่ FC ทุกคนเนาะ ทั้งเอื้อยแฟมเนาะ ทั้ง USA ก็ขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง ให้การงานเอื้อยราบรื่น มั่งมีสีสุขเด้อเอื้อยเด้อเนาะ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ทั้งเอื้อยทั้งอ้าย ทั้งคุณพ่อคุณแม่ ทั้งน้องเนาะ น้องอัมพิกาเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ทางเกาหลีเนาะ อยู่ดีมีแฮงสบายดี หาเงินร่ำรวยร่ำรวยอยู่บ่เนาะ <laughs> เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ว่าทำบุญตลอดมา เฮ็ดความดีตลอดมา ก็ให้บุญฮักษา คลิปนี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอบพระคุณหลายๆ สบายดี